ฝันเห็นเหา ผลคำทำนายฝัน คนที่ฝันเห็นเหาอยู่บนหัวตัวเอง หรือบนหัวคนอื่น ฝันเห็นเหาเต็มหัว ตามตำราโบราณทำนายฝันว่า ช่วงนี้ระวังตัวไว้ให้ดี อาจจะถูกคนที่มีตำแหน่งสูงกว่ารังแกได้ อาจจะได้พบหรือรู้จักคนใหม่ๆเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นได้ ช่วงนี้ควรทำใจเย็นๆเข้าไว้ หากคุณใจร้อนขึ้นมา อาจจะเกิดผลร้ายกับตัวคุณได้ง่ายๆ แต่บางตำราทำนายฝันว่าจะได้ลาภหรือลาภทางการเสี่ยง ดวงความรัก คนที่ฝันเห็นเหา คนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่โดนใจ คงต้องใจเย็น คุณจะมีโอกาสได้ร่วมงานมงคล และอาจจะได้พบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้ คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงการเงินการงาน คนที่ฝันเห็นเหา ได้ลาภจากการพนัน เสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้มีไม่บ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้าง ใครที่รอผลสัมภาษณ์งาน จะมีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญา การจ้างงานเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่อง ฝันเห็นเหา เลขเด็ดคือ เลข แปดสี่ เก้าเจ็ด หกสี่สี่ และเลข สองเจ็ดหนึ่ง จบคำทำนายฝันครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ